มาดูวิธีเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้กันครับ เข้ามาที่โปรไฟล์ของตัวเองนะครับ
กดตรงจุด 3 จุดนะครับ เลื่อนลงมาตรงเมนูด้านล่างนะครับ กดเปิดโหมดมืออาชีพครับ
กดเปิดครับ รอสักครู่นะครับกำลังประมวลผลเข้าสู่โหมดมืออาชีพ มาแล้วครับ เขาก็จะมีภารกิจให้เราทำนะครับทำให้ครบนะครับ มีผลต่อการกรอกเอกสารประจำตัวนะครับ ย้อนกลับมาที่โปรไฟล์นะครับ มีเมนูแดชบอร์ดที่เพิ่มขึ้นมาในโหมดมืออาชีพนะครับแดชบอร์ดไว้ดูข้อมูลนะครับ
ดูด้านบนนะครับ ด้านบนแดชบอร์ดตั้งค่าโปรไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ภารกิจที่เราต้องทำนะครับทำให้จบครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาอัพคลิปนะครับ อยู่ใต้โปรไฟล์ครับคำว่า reels ครับ
เวลาจะอัปโหลดนะครับ เราก็กดใต้โปรไฟล์เรา แล้วก็กดคำว่าสร้างคลิปครับ เป็นอันเสร็จวิธีการเปิดโหมดมืออาชีพครับ
คลิปมีความยาวไม่เกิน 90 วินะครับ